You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง glodsport.com กันนะครับ มุ่งหน้าสู่พรีเมียร์ลีกทิมเบอร์ ยันแล้วลาอาแจกชัวร์เยอร์เรียนทิมเบอร์กองหลังทีมอาแจกอัมสเตอร์ดัมเปิดปากยันกับสื่อในบ้านเกิดแล้วว่าจะย้ายสโมสรแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีกระแสข่าวโยงกับ 2 ทีมดังในพรีเมียร์ลีกเยอร์เรียนทิมเบอร์ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้ว เนื่องจากเอริกเทนฮากอดีตกุนซืออาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องการดึงตัวเขามาร่วมงานด้วยในทีมผีแดงแต่ดาวเตะวัย 21 ปี ตัดสินใจอยู่รับใช้ทีมดังของลีกฮอลแลนด์ต่ออีกปี กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวรายงานว่าแฟนสาวของเขามองหาบ้านในเมืองลิเวอร์พูลจึงทำให้ทิมเบอร์ตกเป็นข่าวกับหงแดง ซึ่งเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปต้องการเสริมแผงหลังเช่นกัน นอกเหนือจากแดนกลาง เนื่องจากเฟอร์จิลฟานไดมีฟอร์มที่ตกลงไปมาก ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ยังฝากความหวังได้ไม่มากนัก เนื่องจากผลงานยังแกว่งไปแกว่งมา หาความแน่นอนไม่ได้ กระทั่งล่าสุดทิมเบอร์เผยกับสื่อดัตช์อย่างชัดเจนแล้วว่าจะอำลาอาแจกหลังจบซีซั่นนี้ และทิมเบอร์ได้กล่าวไว้ว่าการย้ายทีมใกล้ลุล่วงมากขึ้นแล้ว ผมได้รับความสนใจมากมาย และผมตกลงกับอาแจกแล้ว ซึ่งปัจจุบันทิมเบอร์เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งเล่นเป็นแบ็คขวาได้เช่นกัน ปีก่อนอาแจกขอร้องให้ผมหยุดต่ออีกปี และต่อสัญญาผม ในฐานะเด็กของสโมสร ผมเต็มใจทำ แต่หลังจากนั้นเราก็ตกลงที่จะทบทวนกันใหม่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเชเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาทีมเลเวอร์คูเซ่นแต่ทิมเบอร์เคยเปิดใจว่าอยากเล่นคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสเพื่อนเก่าในทีมอาแจกอีกครั้ง เอาละครับข่าวทิมเบอร์จะไปอยู่ทีมไหนของพรีเมียร์ลีกก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ